พี่ดาหนู เบิร์นเอาท์ อะ รู้นะว่าชีวิตมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าหนูก็ยังไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักทีนึง พี่ดาช่วยหนูหน่อยได้ไหม ขอบคุณมาก ก่อนอื่นขอบคุณมากที่ส่งคำถามนี้มาถึงพี่ดานะ ถ้าเราอะรู้สึกว่ามันหมดไฟ หมดพลังใจ และเราก็รู้นะว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตอะมันยังมีอยู่ แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้สักทีนึงอะมันหมายความว่าอะไรรู้ไหม มันหมายความว่าเรายังมีเงินเก็บอยู่ เงินเก็บมันยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวไว้วันหนึ่งอะเงินเก็บอะมันเริ่มร่อยหรอร่อยหรอมันหมดไป เดี๋ยวไฟแห่งหนี้ ไฟแห่งภาระ เดี๋ยวมันจะลุกขึ้นมาให้เราทำ และถ้าเกิดเรายังไม่ลุกขึ้นมาทำเนี่ย แสดงว่าอะไรรู้ป่ะ แสดงว่าเราอะกำลังจะเริ่มเอาภาระของตัวเราไปเบียดเบียนคนรอบตัว เรากำลังจะไปเกาะพ่อเกาะแม่กิน เกาะแฟนกิน เกาะคนที่เรารักกิน ค่าใช้จ่ายที่เรามีเนี่ยมันก็วิ่งอยู่ตลอด ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตที่มันมีภาระ มันมีค่าใช้จ่าย รู้ไหมว่ามนุษย์เนี่ยมันจะเป็นมนุษย์ได้ มันมีสองอย่าง คือหนึ่งมนุษย์ที่รู้หน้าที่ตัวเอง รู้ความรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็คือรู้จักทำมาหากินน่ะ รู้จักใช้ชีวิตให้ตัวเองอ่ะไม่เดือดร้อน รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่มันเกิดจากตัวเองได้ และส่วนที่สองก็คือรับผิดชอบความสกปรกที่มันออกมาจากร่างกายของตัวเรา ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ตรงนี้ถ้าเกิดทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันเป็นมนุษย์ให้มันสมบูรณ์ขึ้นได้อะทุกคนจะมีพลังกายพลังใจขึ้นมาเอง ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีพลังกายพลังใจลองลุกขึ้นมาไปทำความสะอาดดู ลองพาตัวเองอะออกไปจากคอมฟอร์ทโซนที่เราใช้ชีวิตอยู่ประจำเนี่ยลองออกมาสวนสาธารณะมาเติมพลังธรรมชาติบ้าง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยมันยังไม่ได้จริงๆดาอยากให้ทุกคนน่ะมาเป็นกัลยาณมิตรกับดานะ ลองมาติดตามช่องของดาดูในทุกโซเชียลมีเดีย มาดูไลฟ์สด แล้วก็เดี๋ยวดาจะมีคอร์ส Happy New Me รุ่นที่สามนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูแสนดาว ใครที่อยากจะโอบกอดบอกรักตัวเอง อยากจะเอาตัวเองออกจากสภาวะที่มัน เบิร์นเอาท์ ที่มันหมดไฟ ที่มันหมดกำลังใจอ่ะ เชื่อไหมว่าเดี๋ยวดาจะจูงมือทุกคนนะคะ ให้ออกจากสภาวะนั้นเอง ดังนั้นมีวิธีที่สามที่จะบอกเลยนะคะ ก็คือการที่เราหากัลยาณมิตรอะค่ะ พาตัวเองออกไปจากสภาวะนี้ ดังนั้นถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามแชร์ repost ใครสนใจไปฮิวกายฮิวใจด้วยกันทักหน้าโปรไฟล์ TikTok มาเลยค่ะ